คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสุดคลาสสิกอย่าง Sweet Bonanza วันนี้เราอยู่กับค่าย Pragmatic เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับงบที่เหลือติดกระเป๋าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง บาทเท่านั้นคุณผู้ชม มาถือว่าเป็นการเปลี่ยน feel หน่อยแล้วกันนะกับงบอันน้อยนิดแล้ววันนี้พี่เหมียวจัด ตอนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ คุณผู้ชม ถือว่าเปลี่ยน timing เล่นหน่อยแล้วกันเพราะว่าปกติจะเล่นช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมมันไม่ไหวว่ะ ขอย้ายมาเล่นแบบเร็วขึ้นหน่อยดีกว่า เพราะว่าช่วงตอนค่ำๆเลยเนี่ยแบบตีหนึ่งตีสองพี่เหมียว ไม่ค่อยว่างเล่นนะ เล่นช่วงนี้แล้วกัน กับเบ็ดสิบบาท ขอหมุนยาวๆเลยแบบที่ไม่เปิดโทโวคุณผู้ชม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน งบสองร้อย คาดหวังอะไรไม่ได้จริงๆนะ แต่ว่าเราเปิด เขาเรียกอะไรอะอัตรา อัตราการเข้าโบนัสอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือเปล่าหลายๆครั้งที่เราเปิดมันก็ ไม่ได้เข้าโบนัสนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ อ้าว เดี๋ยวนะ มาเร็วไปเปล่าวะ เฮ้ยยัง ยังไม่ถึงสองนาทีเลยปะ เพิ่งกดนะ เอาจัด และมีคูณสิบสองด้วยสิบเอ็ดคูณสิบสองไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้า อุ้ยสวยนะขอใจหนักๆหน่อย ตอนนี้คูณเยอะเหลือเกินนะ โอ้จ่ายมาสิบเอ็ดเองอะ คูณสามสิบแปดนะเอาเรื่องอยู่แต่ว่า ตู้จ่ายไม่ค่อยสวยว่ะ ไม่เป็นไรอะดีกว่าไม่ได้ อย่าลืมว่าเรามาสองร้อยสี่สิบผมจบโอ้โหคูณยี่สิบด้านซ้ายมือข้างบนนั้นไม่ได้อะ ปิดไม้นี้ไปที่หกร้อยเจ็ดบาท ชิวๆไป จะมาหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไปฮะ โทโบหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ขึ้นมาแปดร้อยละ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมจะกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ มาหรือเปล่า โอ้ แต่ว่าถือว่าเปิดมาได้สวยนะ โบนัสเข้า อย่างเร็วอะ มาสองร้อยตอนนี้ขึ้นมาเก้าร้อยสามสิบสอง เอาจริงๆมันก็ไม่กำไรง่ายนะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เหมียวเอามา สองพัน แล้วมันก็เล่นเหลือแค่นี้อ่ะ มาแล้ว เล่นเหลือสองร้อยแล้วก็มาเล่นเกมนี้ต่อคุณผู้ชม ถ้าได้ สองพัน นะโอเคอยู่เพราะว่าได้ทุนคืน อุ๊ยมีคูณห้าสิบโอ้แต่มันจ่ายมาแค่ยี่สิบเอ็ดนะ เป็นห้าแปด ไม้นี้ล่อไปพันสองว่ะ คือถ้าจะให้ดีมันต้อง สองพัน อัพนะคลิปนี้นะ ต้องเอาทุนคืนให้ได้ก่อน
Nice.
โอ้มาดิแอปเปิล สวยงามไหลต่อหน่อย โอ้เป็นสามสิบเก้านะคุณผู้ชม สามสิบเก้าคูณกับสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันหกร้อย ไม่สวยอยู่นะ พอเลยอะ จบเลยไม้นี้ถือว่าสวยจัด เท่ากับว่าพี่เหมียวกำไรอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ว่ะ โอเค เอาแค่ ทุนคืนก็พอละกับกำไรเล็กน้อยคุณผู้ชมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปละหลอมๆแล้วอะวันเนี้ย